สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดู บ้าน ที่เราซื้อ บ้านเก่าของญี่ปุ่นเนาะ เรามารีโฟม ขาย เรามาดูกันว่า ในบ้านมันจะมีอะไรมั่ง เพราะว่าเราทำ กันมาหลายอาทิตย์แล้วค่ะ เดี๋ยวมาดูเพราะของทุกอย่างเขาจะให้เราขนออกเอง อันนี้ทำไปแล้ว ห้องนี้ก็ทำเสร็จไปแล้วค่ะ เพราะว่าเอา ไอ้ผ้าตรงนี้ปูก่อน เดี๋ยวเราเคลื่อนย้ายของกลัวมันจะเป็นรอย เนี่ยลมก็เย็นๆ มาดูสภาพด้านนอก อันนี้ก็สวนก็ ทั้งสวนทั้งที่บ้านก็สองไร่ค่ะ อันนี้เป็นสวนลูกพีชนะคะ จนไปถึงนู่นนะคะ ดูในบ้านไอ้ห้องนี้เราปูแล้วค่ะ เนี่ย ห้องนี้เราปูแล้วเราย้ายของ ตรงนี้อันไหนที่มันทิ้งได้เราก็จะทิ้งอันไหนยังใช้ได้อยู่เราก็จะเก็บไว้ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็ยังไม่ได้ปูเลยห้องน้ำห้องอาบน้ำเรามาดูห้องนี้ดูของเต็มหมดเลย เพราะว่าเจ้าของบ้านเขาจะเก็บ อของที่เขาอยากได้แค่นั้นนะนอกนั้นเขาจะให้เราเก็บทิ้ง อันพวกนี้เราก็จะทิ้งหมดค่ะถ้วยโถโอชาม เรามาดูห้องนี้ สมบัติมีอะไรมั่ง โอ้โห ดูเพื่อนๆ ของเนี่ย ถ้าเขาไม่เอาเราต้องเผาทิ้งหมดเลยเนี่ย เขาคงไม่เอาไปละมั้งที่นอนเนี่ยเนี่ย เพราะว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านแม่ของเขาเนาะ คนเจ้าของบ้านนี่เป็นลูกชายเขาเป็นเพื่อนของของแฟนยายนาเองเนี่ย พวกนี้เขาคงไม่ขนไปนะมั้งเนี่ย ก็คงแต่เอาสมบัติ ที่มีค่าของคุณย่าไปละมั้งเนี่ย เนี่ยเราต้องขนเผาทิ้งหมดเลยฮะ เรามาดูซิว่ามีอะไรเหลืออันนี้อ้าว มีอะไรหรือเปล่า ขอดู ดูตรงนี้ซิมีอะไรหรือเปล่า ยังไม่ถึงเดี๋ยวดูแล้วนะ อะไรอ่ะมีกล่องแล้วเนี่ย เนี่ยอันนี้เสื้อผ้า เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูกล่องนี้แป๊บหนึ่ง จะทำไงเดี๋ยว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 ขอวางกล้องแป๊บหนึ่งนะคะ เรามาดูกันตู้กลางนี่อะ ว่ามีอะไรมั่ง อุ้ย ไม่รู้มีอะไรมั่ง ดูก่อนไหมจังจังจัง มีอะไรเอ่ย เข็มกลัด อะไรเนี่ย โอ้มีอะไรเอ่ย จะส่องให้ดูนะเพื่อนๆนี่ไอไอไอเขาเรียกอะไร ไอไอสร้อยคอ เหมือนลูกประคำ นี่นี่ เขาก็ไม่เอาไปทิ้งไว้ตรงนี้อันนี้เขาเอาไปแล้วกล่องเปล่า ไอ้สร้อยสร้อย นี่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  นี่ค่ะ สร้อย สร้อยทองไม่รู้ทองจริงทองปลอมเราก็ไม่รู้ นี่ ทองนี่ ไว้ก่อน ไว้ไหน แล้วนี่ สร้อยอะไรอ่ะ นี่ พลอยเอ้ยพลอยสีม่วง นี่ พลอยสีม่วง อันนี้เป็นจี้หูค่ะ ไอ้เมื่อก่อนยายนาซื้อบ้านที่อยู่ปัจจุบันนี่เนาะ ก็เจอเงิน เจอไอ้ตังนี่ฮะ หูเจอตังอยู่ในถุง ถุงที่เขาคนแก่เขามัดไว้เนาะ ก็ได้เกือบหมื่นนะ เรามาดูต่อเพื่อนๆเนี่ย กระเป๋าใส่สตังค์ โอ้อันนี้อะไรอ่ะนี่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  นี่นี่อีกนะ นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ติดติดนี่ เข็มกลัดแล้วนี่อะไรอ่ะ สร้อยเงิน อันนี้เป็น นี่ก็สร้อย นี่ สร้อยคอ อันนี้ก็เป็นสร้อย ใส่เล่นหรือเปล่าไม่รู้ เออ อย่างประลำเปลือ อันนี้ที่หนีบเน็กไท นี่มีของ ของของที่เจอ ของที่เจอไม่มีแล้วมั้ง เอาอะไรอีกเนี่ย สร้อยสร้อยจ้ะสร้อย นี่ นี่ สร้อยค่ะ นี่ อุ้ยนี่อีกนี่อีกเพื่อนเพื่อนเพื่อน นี่อะไรอ่ะ นี่อะไรอ่ะ อะไรอ่ะเข็มกลัดเข็มกลัดค่ะนี่ เข็มกลัดเนี่ย แล้วนี่อะไรอีกอ่ะนี่ก็เข็มกลัด เนี่ยค่ะ สมบัติ ที่เราหาเจอ นี่แหละค่ะเพื่อนๆที่เราเจอของในบ้าน เนี่ยค่ะมันซื้อบ้านเก่าเอามารีโฟมใหม่มันก็ได้แบบนี้ละค่ะที่เจ้าของเขาไม่เอาของ ของไอ้กลับไปเขาให้เราเอาไปทิ้ง ก็จะเจอของแบบนี้ละค่ะมันมีอีกหลังหนึ่งเพราะมันมีสองหลังติดกันค่ะ เดี๋ยวยายนาก็จะ ไปถ่ายบ้านหลังนู้นเนาะบ้านหลังนู้นของก็เต็มหมด มารื้อบ้านตรงนี้ก่อนทำบ้านตรงนี้เสร็จก็จะไปรื้อบ้านหลังนั้น คลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะคะไว้เจอกันคลิปหน้าจะถ่ายบ้านหลังนั้นให้ดูว่ามีสมบัติที่มีค่าอะไรบ้างนะคะคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้ก่อนนะคะโชคดีจงเป็นของทุกๆท่านขอบคุณและสวัสดีค่ะ